นั่งทำงานไปได้2 ชั่วโมง ก็มีโทรศัพท์จากชั้นบนสุดของตึก ดารินหัวใจเต้นแรง เพราะแทบไม่เคยได้รับสายจากคนที่ทำงานอยู่บนชั้นนั้น สวัสดีค่ะ เอ่ยรับสายเพียงสั้นๆ ลืมกระทั่งบทสนทนามาตรฐานของประชาสัมพันธ์ ผมคุยอยู่กับใคร ปลายสายเสียงแข็งใสคล้ายไม่พอใจ ดารินค่ะ คุณทำงานตำแหน่งอะไร ประชาสัมพันธ์ค่ะ ใจเริ่มแกว่งจากเสียงเข้มๆของปลายสาย เพราะออกแนวตำหนิการทำงานของเธอ แล้วทำไมรับสายแบบนั้น รู้ใช่ไหมว่าต้องแนะนำบริษัทกับชื่อผู้รับสายด้วย ขอโทษค่ะ คุณขึ้นมาหาผมเดี๋ยวนี้ดาริน ผมให้เวลา5 นาที เดี๋ยวค่ะคุณ
When there's no more hope is left.